พี่ชิคกี้พายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สค่ะน้องแจ้ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมารับคำท้าจากพี่ชิคกี้พายนะคะ ที่มาท้าให้ครูนกเล็กเนี่ยเล่นเกมนะคะ ถ้าเกิดว่าตายปุ๊บเนี่ยก็จะให้อมอาหารหมานะคะ
นี่ไงอาหารหมา
เออ ก็เลย ก็เลยรับคำท้ามานะคะ อ่า เป็นอาหารหมาวันนี้ที่ครูนกเล็กเลือกใช้ก็คือเป็นอาหารสุนัขพันธุ์เล็กของน้องอาร์ตนะคะ ตัวแทนมาเป็นพี่พิกกี้พายมาหาครูนกเล็กนะคะ มาช่วยเล่นเกมอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูนกเล็กเนี่ยจะเป็นคนเล่นเกมอ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยพี่พิกกี้พายบอกว่าพี่พี่พิกกี้พายเนี่ยชอบกินมาก เดี๋ยวพี่พิกกี้พายก็จะกินให้เองนะคะ เดี๋ยวต้อนต้อนรับพี่พิกกี้พายค่ะ มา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 แล้วจะเป็นคนป้อนให้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือพี่
เดี๋ยวก่อน
ต้อนต้อนรับพี่พิกกี้พายนะคะ อ่า พี่ชิคกี้พายไม่ว่างก็เลยส่งพี่พิกกี้พายมานะคะ อ่า มาช่วยเล่นเกม
สวัสดีค่ะชิคกี้พาย
<laughs> พบกับพี่พิกกี้พายก็เป็นไรถูกใจ
เพื่อ
<laughs>
ไอ
เดี๋ยวหนูจะเป็นคนอะไร หนูจะเป็นคนป้อนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มเล่นเกมแต่ก่อนอื่นเราเราแกะถุงไว้รอก่อนเลย แกะถุงเลยดีไหม เล่นเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อน
พี่ชิคกี้พายเหรอ
โอ้โอ้
ไม่เอา นั่งดีๆ ถูกใจเดี๋ยวแม่เล่นเกมไม่ทันมา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่เล่นแล้วมันตายอ่ะ หนูก็ ป้อนอาหารให้พี่พิกกี้พายสองเม็ดนี้นะ โอเคไหม
จะไฟ
ไม่ตายเอาใส่ปากให้พี่พิกกี้พายสองเม็ดนะ พี่พิกกี้พายไม่ตายหรอก แต่แม่เล่นเกมตายแล้วหนูโอเคไหมหนูก็หนูก็ทำไม เอาอาหารหมาป้อนสองเม็ดอย่างนี้นะ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มา ฉีกก่อน หนึ่ง อาปากสิคะพี่พิกกี้พายไหนบอกว่าชอบกินไงคะ
วิ่งมากเลยอ่ะ
พี่พิกกี้พายกินสิ เอาใส่ปากสิถูกใจ
เอ๊ะ
หนึ่งเม็ด อ่ะอีกเม็ดหนึ่ง สองเม็ดอมไว้นะ อมไว้ อมไว้ อมอมไว้ โอเคสองเม็ด อ่ะ แป๊บนึงนะ มา มาเดี๋ยวแม่จะเล่นเล่นใหม่แล้วนะ พร้อมยัง ไป
โอ้
โอ้ยพี่พิกกี้พาย อ่ะสองเม็ดถูกใจ สองเม็ด
แล้วอ่ะ
สองเม็ด
ทำไม่ตายแล้ว
อ่ะสองเม็ดอีกสองเม็ด ให้อมครั้งละสองเม็ดหนึ่ง อ่ะอีกเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดหนึ่งสิ สองเม็ด
อื ม
เอาไหมนะเอาพร้อม
อืม
โอ้ย เอาสองเม็ด อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนเองสองเม็ดนะคะนี่สองเม็ดสองเม็ด สองเม็ดนะ
ใครออกมา
ใครออกมา
อืมขอก็ออกขอ
เอาเอาเร็ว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 เอาเล่นอีกเล่นอีก
ออก
โอ้โอ้ คือจะบอกว่าคุณนกเล็กเนี่ยประสาทสัมผัสไม่ค่อยไวเลยในเรื่องของการเล่นเกม สองเมตร
โอ้โห
ไม่ต้องเป็นชิงกี้พายเอ้ยอะไร
หรือหนูจะอมเอง น่ะ สองเมตร ถูกใจ โอ้ย
อืม
มันก็นานขึ้นนะเมื่อกี้ สองเมตร อืม อีกทีหนึ่งทำไมอ่ะ ทำไมทำไมหนูร้องทำไม ไม่เอาทำไม ทำไมถึงไม่เอา เพราะอะไรให้เหตุ ไม่ให้พ่อกินเหรอ เอาพูดสิ ไม่ให้พ่อกิน
อ่า
ถูกใจโอ้
ไอ้ข้าวที่ก็สังเกตก็เพราะว่าถูกใจอ่ะ ไม่ให้คุณพ่อกินนะฮะพ่อให้กินแล้วนะฮะ
ภารกิจไม่สำเร็จนะคะ
เพราะครับเกิดในสันแหละแต่ว่าเราจะขอท้าต่อ
เอา ใช่ขอท้าต่อแล้วกันนะคะขอท้าไปที่คุณปั๊ปปภา
โอ้
นะคะ
หายฮะไอ้เราโอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs> อมมันไม่ไหวแล้ว
เออ
ให้ปั๊ปปภา ต่อนะคะมาเล่นเกมตายแล้วก็อมครั้งละสองเมตรนะคะ
ฮะ เออผมฮะ
คุณนกเล็กขอยอมแพ้
ก็เพราะว่าถูกใจให้เราให้หน่อยฮะ
นะคะภารกิจไม่สำเร็จ
โอ้โห
<laughs> ถ้างั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ
อร่อย อร่อย
บ๊ายบายค่ะ
อร่อยดีอร่อยดี
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะคะข้างล่างนี้นะคะ
อ๋อ ว่าผมมามาโอ้โห
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เออ